ฟังจากปากผมเลยนะผมจะไม่มีวันยอมแพ้พวกมันอย่างเดียว
โอเคขอบ
ผมจะสู้ต่อไปครับผมจะไม่เคยกลัวใครเลยโดยเด็ดขาดครับ
โอเคมาก
ใช้กฎหมายแบบนี้จับคนเรื่อยๆไม่ได้นะครับผมบอกเลย
นี่ ขู่มันไปลูก
วันๆมึงเอาแต่จับอะไรผมถามดิมันเอาสมองไหนมาคิด
มันไม่มีสมองมันฟังแต่คำสั่งไอ้พวกเฮี้ยเนี่ย
ผม มันเล่นกฎหมายอย่างเดียวพวกเหี้ยเนี่ยมันไม่มีกฎหมายมันทำเหี้ยอะไรไม่ได้หรอกวันๆนะตั้งแต่เก้าอี้นั่งทำครัวแล้วไม่รู้ รอให้มันมาจับเองดิไม่ต้องสั่งลูกน้องอ่ะลูกน้องผมก็ถามมันว่ารักไอ้ตู่เปล่ามันก็บอกไม่รัก โดนมาสั่งอย่างเดียวอ่ะพี่อยากมันบอกว่าพี่อยากนั่งห้องแอร์เย็นๆแบบนี้
อืม
ได้พี่สั่งมาให้มาปิดพวกเอง
อืมอืม
มันบอกจริงพวกตำรวจมันบอกจริง แต่มันมีหัวหน้ามันมาอยู่มาขอลูกน้องกินข้าวไอ้เหี้ยคนหน้า รันทดอะทุเรศอะ
<laughs> น่ารันทดนะมาขอแดกข้าวนะ
ครับที่สอนอบางซื่อผมเห็นน่ะแม่งมาด่าพวกผมเว้ยบอกว่ามันเล่นพวกเราเล่นแบบ เล่นแล้วเถอะเราเล่นอะไรก็ไม่รู้ว่ามันบอกนะ
อืมอืมอืม
ไร้สาระอะไรมันด่ากันแบบเนี้ย โอ้ยเหี้ยผมจะเดินเข้าไปเปิดแม่งเดินหนี ผมเปิดทีทะลุแก๊สตามอะผมยอมโดนด้วยกฎหมายอะ
อืม
ผมยอมสู้ครับ
อืม
ผมยอมเพราะผมไม่กลัวครับ
อืม
มันจะมาเล่นกฎหมายกับผมไม่ได้นะผมยังเด็กอยู่นะ มึงเล่นมากูเล่นกลับ
นี่
ใช่มันจะสั่งทำอะไรเราอย่าไปทำนะตำรวจลูกน้องผมเพื่อนผมเองอะตำรวจอะยศเล็กๆน้อยๆเพื่อนผมหมดอะ
อืม
ผมตัวสูงๆกว่านี้นะผมจะท้าลูกพี่แม่งต่อยกับผมอะ
เออ
รวม
เออนะครับ
ๆดูดิว่าเปล่าไม่ใช่มันเอาแต่พูดสั่งไอ้เหี้ยสั่งอย่างเดียวมึงได้เหี้ยอะไรกูถามดิวันๆก็แล้วเอาแต่รับเงินรับเงินไอ้เหี้ยรับเงินไก่เหี้ยตัวอย่างเดียวอะ
เออ เอออืม
วันๆมึงนะกูรู้ มึงเอาตังค์มาทำอะไรเอาตังค์มาให้เมียไงกูรู้นะ อย่าบอกไม่ใช่นะ
อืม
พวกมึงเล่นกฎหมายกัน เล่นมันก็ไม่ได้เหี้ยอะไรหรอกเขารู้กันหมดแล้วชาวบ้านอะ
อืม
จากสามกีบเอาเจ้าตอนนี้เขาไม่เอาเจ้าแล้วนะบอกเลย
เออไอ้เต้มึงรู้นะไอ้เฮียนึงมึงโดนหัวหน้าเอียล็อกเป้านะมึงระวังให้ดีระวังระวังฟันมึงไว้นะครับระวัง น้อง
ครับตอนนั้นเสื้อแดงปี53แพ้เพราะมีทหารมายิง ตอนนี้ยุคนี้เขาไม่มีพันแพ้แล้วครับบอกเลย
อืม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 
ผู้กำลังครับยอมเสียชีวิตยอมอะไรหมดครับ
อืมอืมโอเค
เพราะให้เจ้าออกครับ
อืม ครับ
ในประเทศนี้มีเจ้าก็ ทำอะไรไม่ได้พูดถึงก็ไม่ได้
ก็ไม่ต้องมี
เดี๋ยวแจ้งพรบอะไร พรบหัวควยแม่งนี่ แม่งจะแจ้งอย่างเดียวก็ไม่ได้ผมบอกเลย ผมไม่เคยหวั่นด้วยรูปที่แม่งอยู่กลางถนนอยู่ข้างถนนเนี่ย
อืม
วันๆเดี๋ยวผมจะเอาเผาทิ้งด้วย แล้วก็เสื้อเหลืองผมเอาเช็ดตีนะมันมีเสื้อเหลืองเดินผ่านวันนั้นอ่ะแล้วก็มา
อืม
ไว้อะไรเสื้อแดงครับ
เนี่ยมีคนบอกว่าลุงขุนไปยุเด็กไปติดคุกเนี่ยจริงหรือเปล่าน้องเอียเนี่ย
ผมเอา
น้อง
ไม่จริงครับไอ้เหี้ยลิมอย่าเข้า
ลุงขุนไปยุน้องเอียหรือเปล่าลุงขุนไปยุหัวหน้าเอียไหม บอกมันไปสิ
ไม่ครับ ผมพูดตามจริงครับหลักเกมเลยครับ
อืม อืม
ผมไม่เคยโกหกครับ
อืมเด็กไม่เคยโกหกนะฮะแน่นอนจริงๆหัวหน้ากูนะครับ
ไอ้ ก่อนที่มึงจะบอกว่ากูอ่ะโดนยูนะไม่บอกลูกพี่มึงนะไอ้สัตว์ที่มึงยูพวก ที่ลูกพี่มึงจ้างมาที่มายูพวกมึงมาปั่นพวกกูอ่ะพวกกูไม่สนใจแล้วนะพวกสลิมเนี่ย
อืม
มึงจะปั่นก็ปั่นไปเลยปั่นจักรยานเพื่อพ่อไง ปวดขาตายบอกเลย
เออ อืม
บางคนนะก็เห็น ถ้าเป็นพลเมืองดีแต่ผ้าพันคอเก็บขยะทุยไอ้เหี้ยเก็บไปก็เอาแค่หน้า